Hello, good morning. My name is Panita Habato.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอนำพาทุกๆท่าน เข้าชมห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นประถมศึกษาปีที่สองของโรงเรียนบ้านหนองแคทราย วันนี้เรามาดูบรรยากาศของห้องเรียนและการจัดการเรียนการสอนกันนะครับ ห้องเรียนสะอาดสวยงามตามระเบียบ มีมุมต่างๆ ทั้งมุมศึกษาค้นคว้า และมุมจัดแสดงผลงานของนักเรียน รวมทั้งป้ายนิเทศต่างๆ จัดไว้อย่างสวยงามและเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กๆ เกิดความคิดสร้างสรรค์ และปลูกฝังนิสัยใฝ่เรียนใฝ่รู้ โดยมีคุณครูผู้น่ารักหน้าตาสดใส คอยดูแลเอาใจใส่อย่างกัลยาณมิตร เด็กๆได้อยู่ใกล้ชิดแล้วมีความสุข อะตอมสนุกไหมครับ สนุกค่ะขวัญทำได้ไหมครับ สนุกไหมครับเรียนกับคุณครูเตยอ๋อ อันนี้น้องหนูดี สนุกไหมครับสนุกค่ะน่ารักมากเลย นี่คือบรรยากาศในชั้นเรียนนะครับ นี่คือห้องเรียนคุณภาพอย่างแท้จริง
ใครเสร็จแล้ว
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นปีแห่งการเรียนดีและมีความสุข ดังนั้นความสุขง่ายๆ จึงสร้างได้ที่ห้องเรียน นี่คือห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง Hello good morning Good morning Oh good morning Good morning ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับการจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสนุกสนาน มีเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ คุณครูจิราพรภูลกระโทก
Eight, write your name, your name.
อ้าว
ชื่อด้วยค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
นี่ค่ะชื่อตัว
Hello, good morning. My name is Panita Habato. I am eight years old.
Okay.
ห้องเรียนคุณภาพ คุณครูคุณภาพย่อมสร้างเด็กไทยให้มีคุณภาพได้ ดังนั้นคุณภาพของเด็กไทยจึงสร้างได้จาก ห้องเรียน สวัสดีครับ
Okay. Yeah.